สวัสดีครับ โจนะครับ ตอนนี้โจอยู่เจแปนนะครับ พามาดูบรรยากาศท้องทุ่งหญ้าญี่ปุ่นบ้างนะครับ ถ้าเกิดรถเกี่ยวบ้านเรามาเกี่ยวก็คงจะว้าวุ่นนะครับ แต่ญี่ปุ่นเขาไม่ได้เกี่ยวแบบบ้านเรานะครับ เขาค่อยๆเกี่ยวทีละแปลง ทีละแปลง ทีละแปลงนะครับ เขาจะไม่ได้เกี่ยวแบบวันเดียว 20 30 100 ไร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับ ท้องนาที่ญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้ นี่ เนี่ยครับ ก็จะพาดูบรรยากาศเนาะ เห็นไหมครับ แถวนี้ก็จะปลูกเป็นเขาเรียกอะไร ใช้เครื่องปลูกข้าวนะครับ จะไม่ได้ใช้คนหว่าน ก็จะเป็นแถวๆนะครับ เห็นไหมครับ
เลี้ยวซ้าย
ครับ โอเค อันนี้ก็จะพามาดูทางลัดหน่อยเนาะ
ขับต่อไปอีก 11 กิโลเมตร
ก็ต้องใช้ GPS เหมือนกันนะครับ <laughs> นะครับ ท้องนาญี่ปุ่นก็จะเป็นแบบนี้ รถที่นี่ใช้ก็ส่วนมากจะเป็นรถที่ขนาดเล็กนะครับ อยู่ประมาณ 1,200 ซีซี ถึง 1,500 ซีซีนะครับ บรรยากาศที่ญี่ปุ่นนี่ก็คือช่วงนี้ก็เวลาเกือบเที่ยงแล้วครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 15-16 องศานะครับ 12 อยู่ประมาณนี้ครับ นี่คือทุ่งตามเขาเรียกอะไรนะ อันนี้ก็คือเหมือนเมืองชนบทของญี่ปุ่นนะครับ เห็นไหมครับ ครับ ก็จะสะอาดเป็นธรรมชาติแล้วก็รถก็ไม่ฝักใฝ่นะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆสนใจ ลองมาเที่ยวญี่ปุ่นกันสักครั้งนะครับ นะลองมาดู ไม่ต้องไปเที่ยวโตเกียวครับ ลองมาดูข้างนอกกันบ้างว่าเมืองที่อยู่ต่างจังหวัดในจังหวัดของประเทศของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ น่าอยู่แล้วก็เงียบแล้วก็อากาศดีมากเลยนะครับคลิปนี้ผมฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ